หัวข้อสุดท้ายในบทที่หนึ่ง เรื่องคุณสมบัติของ ซี ไอ โอ คุณสมบัติแรกก็คือนักธุรกิจ เป็นนักบริหารธุรกิจนะคะ Business Executive ก็คือต้องเข้าใจระบบกระบวนการธุรกิจการตลาดและคู่แข่ง สามารถเชื่อมโยงระบบ ไอ ที มาเป็นกลยุทธ์ให้กับองค์กรได้ คุณสมบัติข้อที่สองของ ซี ไอ โอ คือผู้นำ Leader เข้าใจความรู้สึกนึกคิดของพนักงาน มีความกระตือรือร้นส่งเสริมและสนับสนุนโครงการใหม่ๆ และเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่ทีมงาน คุณสมบัติข้อที่สาม ผู้ชำนาญการทางเทคโนโลยี มีความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีในปัจจุบัน และการพัฒนาระบบ ไอ ที แต่ไม่จำเป็นต้องมีความรู้เชิงเทคนิคถึงระดับเยี่ยมยอดก็ได้ สุดท้ายคุณสมบัติของ ซี อี โอ เป็นผู้ประกอบการ สามารถจัดการจัดทำข้อเสนอผลักดัน ด้วยการลงมือพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆ โดยนำนวัตกรรมทาง ไอ ที เข้ามาสนับสนุนการใช้งาน ทั้งหมดนี้ก็คือบทที่หนึ่งทั้งหมด ก็ขอจบบทที่หนึ่งเพียงเท่านี้นะคะ